อืม
เอาง่ายๆเอา
หน้ากลมออกเลย
30,000 30,000 50,000เกินยัง
เกินแล้วพี่
พ่อแดงพระป่า
โอ้ยสวย
แผ่นยันพ่อออดวัดโก แผ่นยันพ่อออดวัดโกศรีนารายณ์
โคตรคลาสสิกเลย
คลาสสิกไหม นี่ การสร้างโรงเรียนหุบกระทิงบ้านโป่งเบิกภัยนะเพราะเงินมา
โอ้
อันนี้ยันอะไร ยันง้อถอดรูป
โอ้ที่
เห็นไหมนี่ยันง้อถอดรูป
ขาขาย
เนี่ยเขาเขียนเลยในง้อถอดรูปเห็นป่ะ
ใช่พี่
ผมไม่ได้พูดเองนะ
เออใช่
ยันที่อยู่หลังเหรียญน่ะเหรียญง้อถอดรูปอ่ะ
อืม
นี่ยันหน้าทอง
อืม
แม่โพศพทำนาทำไร่นางกวักค้าขายดี ยันเสือ นี่ยันเสือศัตรูเกรงกลัว นี่ ถ้าพยันผืนนี้เนี่ยปิดไว้นะศัตรูเกรงกลัวด้วย ยันราชสีห์บูชาดี นี่คือพยันเพราะเงิน ครบไหม
ครบพี่ ชัดเจนเลย ได้ทั้งเมตตาได้ทั้งแคล้วคลาด
เมตตาแคล้วคลาด
โอ้โห
ทำนาทำมาหากินก็ดีค้าขายก็ดี
โอ้
ศัตรูเกรงกลัว นี่มียาราชสีห์ด้วย
ชุดนี้พาบ้านเลยนะราคาครับ
พระยันผืนนี้เอา 2,500 2,500 บูชาไม่ดีเอามาคืนให้ 2,500
ปิด 2,500 พี่อุดมศักดิ์
อันนี้ครบทุกยันจริงๆ
พอรุ่นแรกขอทราบราคา
เอา 1,800
เอา 1,800 ครับ
อยากให้เฉยๆ
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 1,800 ครับพอออส
แผ่นสกรีนน่ะหลวงพ่ออะไรก็แพง
พี่พลกี้ปิด 1,800 กูริวยัง 3-4 หมื่น
ใช่
แต่ไปพี่ที่เป็นทอง
ปูหลิว 3-4 หมื่นแผ่นสกรีนน่ะ
โอ้โห
พอ
เหมาอีกพี่สาธิต
หา
เหมาอีก
กล่องเนี้ย จริงๆอ่ะกล่องเนี้ยเราไปเอากล่องเก่ามาใส่แต่ที่เขาใส่มาเป็นกล่องกระดาษ ผมก็เลยให้น้องแบงค์นะย้ายใส่กล่องนี้ ตรงนี้ไม่แพงนะ เนี่ยไม่แพงในกล่องเนี้ย เอาแสนกับ 2,000ถ้าตัวเลขแบบนี้นี่ต้องนึกถึงพี่ทวีนะ
ใช่แต่ถ้าผมเป็นพี่ผมปิดเลย
ไอ้เจ้าแบงค์บอกแต่ถ้าเป็นพี่เจ้าแบงค์ปิด
โอ้แบบเรียนแบบเรียนแล้วแบบ
ไอ้เจ้าแบงค์เป็นคนเรียง
มองครับผมมองไงก็ทะลุเกือบ200,000อะ
เรียบร้อยมึง
นะ
เรียบร้อยแล้ว
อ้าวพี่ประทีปปิด 102,000 สบาย สบายครับพี่บอกตรงโอ้โหสวยทุกองค์ กูทวดก็เกินแล้วไม่ต้องอะไรมากหรอก
ปู่ทวด
โอ้ยพี่
หลังหนังสือเล็ก ปู่ทวดบล็อกลึก
โอ้โห
หลังหนังสือเล็ก บล็อกลึก
งดงามที่สุดเท่าที่พบมาเกินคำบรรยาย05องค์เดียวจบ ยินดีด้วยครับพี่เปรมมานะ โอ้โห
คนที่ได้ไป เมื่อก่อนใครนะได้ไปชุดหนึ่งปู่ทวด
พี่ อนิจจานุขังอนัตตา
เอาอย่างนี้ครับ ปู่ทวดหลังหนังสือปี05วอตันสวยๆเลย สวยแบบไม่มีที่ติแบบนี้เลย ดำสนิทไม่มีที่ติ
มอตัน
นี่วอตันนี่เป็นรองวอจุดนะ สภาพนี้ต้องมีเท่าไหร่ครับ
ยินดีด้วยครับพี่โอเคโอเคโอเคสวัสดีพี่ประทีปด้วยนะครับกดโอเคโอเคมาแล้วต้องกดเป็น10โอเค
ต้องกดไป10โอเค เอา3องค์นี่3องค์นี้ ก็น่าจะเกินแล้วนะ บล็อกลึกเลี่ยมทอง ต้องบอกนะบล็อกลึก เอาง่ายๆเอา
หน้ากลมออกเลย
30,000 30,000 50,000เกินยัง
เกินแล้วพี่
พ่อแดงพระป่า
โอ้ยสวย โอ้คนนี้เก็บมาสวยจริง
ยัง พ่อแดงหลังสิง
พี่เขาบอกว่าที่เหลือแถม
ยัง รูปเหมือนปั๊มพ่ออี
สุดๆน้ำตาคอเบ้าปลื้มใจแทนพี่ประทีป
นี่ หลวงปู่ขวัญ วัดท้องอ่าว
สามองค์เหยียบแสนปลายแล้วครับพี่สุรศักดิ์
อ่ะอันนี้พี่ประทีปยอดนิยมกันไปองค์นี้ต้องแพ็คดีๆไม่อยากจะจับเลยเพราะอะไรไม่อยากให้สัมผัสมือ
บุญภาวาสนาทรง ยินดีด้วยครับท่าน กล้องนี้แบ่งทีละองค์หลายแสนแน่ๆ
นะไหนๆมาด้วยกันก็ต้องให้ไปให้หมด คือจริงๆเราจะไม่ให้ก็ได้
สิกมาก
นะพี่ประทีป
ว่านเลย
บูชาเนื้อว่าน
กล่องต่อไป
ได้ไปด้วย เขามาด้วยกันก็ให้ไปพร้อมกันด้วย
ได้ไปด้วยนะครับบูชาเนื้อว่านโอ้โหเก่าจริง โอ้โหว้าวเฮ้ยเนื้อว่านพี่อนิจจังขอบคุณมากครับพี่ประทีป อ๋อโอเคอีก10 ตัวครับพี่
เขามาด้วยกัน
โอ้โหดูเนื้อ
เราก็ต้องให้ไปด้วยกัน
บ้าไปแล้วพี่อนิจจังบอก
ขออีก3โอเคพี่ประทีป
โอ้โหสุดยอดครับสวัสดีวันพ่อโอ๊ตครับใจดีสุดๆพี่ประทีปกดโอเคมาห้าโอเคเลย
ครับอ่ะนี่จะส่ งให้ครบนะลูก อ่ะกล่องนี้ 10,000
เอา11,000พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย11,000ครับ จัดไปปิด11,000พี่ตุ๊กปิดนะครับชุดนี้11,000โอ้ปิดกันมาเพียบเลยไม่ทันนะครับพี่ตุ๊กได้นะครับชุดนี
พ่ออุตมะ
้ รูปรอรูปรอ
ปู่ทวด2 องค์เหรียญปู่หนูทุ่งแหลม
ว้าว
แล้วปู่หนูทุ่งแหลมกี่เหรียญ1 2 3 4 5 6 7 8เหรียญ นี่เหรียญละ1,000 กว่าบาทปู่หนูแล้วสวยทุกเหรียญด้วย
สวยพี่
เอามาส่งงานประกวดได้ด้วย
ได้เลย ตั้งแผงได้เลย คุ้ม
นี่
สุดๆใจดีจังครับ
ปู่ทวด1 องค์2 องค์ อันนี้พ่อยิด นี่มหาปิ่นพ่อผางปากน้ำรุ่น4แคปหน้าจอไว้นะเพื่อนๆแล้วยังเรื่องราวของ ตระกูลสมเด็จยังไม่ได้คุยกันอีกนะ สายลุงมะขอม
พี่วงมณีวงบอก สุดยอดคุณตุ๊ก บ้านๆเลยคุ้มแบบนี้ยินดีด้วยครับล้นกล้องเลยคุ้มอีกแล้ว พี่แซวนะดู
นี่พ่อลำเจียกอันนี้แพ้ก็ดีนะ
วันนี้อาจารย์ใจดีสุดๆกล่องต่อไป โอเคครับหน้าผาบ้านๆเลยครับแบบนี้แอนตาซินทุกกล่อง พี่ศักดิ์ณรงค์บอกปิดสัก3 เหรียญ
สวยด้วย
สวัสดีครับคุณอาศักดิ์ณรงค์
โอ้แล้วเนี่ยสวยทุกองค์เลยฮะสวยเต็มร้อย
สวยจริงสวยจริงครับ
ใช่
ปิด3ปิด6คุณอาอยากได้เหรียญปูหนูแน่เลย สวยจริงสวยจริงครับ
ปากน้ำรุ่น4อ่ะ
ยินดีด้วยครับพี่ตุ๊ก
ยังมีนี่นะเนี่ยนี่อีกแล้วก็นี่อีก เนี่ย
อาจารย์สมเด็จถึงยุคใหม่เอ่ยเกี่ยวแนวซับ
กล่องเขียวเนี่ยซับ กล่องเนี้ย
เอาเท่าไหร่ครับพี่
เอา 38,000
กล่องนี้เอา 38,000 ครับพี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิด 38,000 ปิด 38,000 พี่อนิจจังทุกขังอนัตตาโอ้โหพี่ป้าป่าโจ๊กไม่ทันนะครับพอดีเป๊ะ โอ้โหพี่ปรีชาไม่ทันนะครับพี่ธนาวิทย์ไม่ทันพี่พัฒน์มงคลไม่ทันโอ้โห รัวๆกันมาเลย พี่อนิจจังทุกขังอนัตตาปิดมานะครับ 38,000
ล็อกเก็ตพ่อเต๋เรารู้กันว่าแพงใช่ไหม
เฮ้ย โอ้โหฉากฟ้าด้วย
แบงค์
มาชาลิตี้ด้วย
บอก อย่างนะ นาชาลิติเราแบ่งในไลฟ์วันก่อนก็ 30,000 ถึง 40,000
ใช่
ยัง ให้ถ่ายรูปให้ผมด้วยนะ นี่คือเลี่ยมเดิมจากวัดเพราะหลังเป็นยันจากวัด
โอ้โห
องค์แรกที่ผมเจอเลย
นี่ limited พี่
หลังเป็นแผ่นยันจากวัด
โอ้โห
เราเจอคือเลี่ยมทอง แต่เนี้ยหลังเป็นแผ่นยันจากวัด อันแรกในชีวิตที่เจอ
โหดมากครับขอแบ่งองค์เดียวสอง
อันนี้ในชีวิตผมเพิ่งเจอองค์แรกนะ อันนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมเดิมจริงๆ
เจนครับ ยันตุ๊กตา
นี่ที่มีกรอบเดิมแล้วเป็นกรอบแผ่นยัน เพิ่งเคยเจอแบบนี้ เอาว่าล้ำค่ายิ่งกว่าเลี่ยมทองเดิม
สุดๆอันนี้สุดๆจริงพี่
มันอยากจะ ให้เจ้าโอมถ่ายรูปให้ดีๆเลย
ได้เฉพาะคนพิเศษจริงๆโอ้ทำตัวทั้งสมัยก่อนแพงมาก
นี่มันคือเดิมๆนี่มันคือตัวถังเดิมที่มียัน
ใช่
หายากครับนี่พี่เจ้าสัวทีร้านมาพิมพ์อ่ะ
หายากหายากจริงพี่ ไม่เคยเจอเลยนะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เจอแต่ไปเปิด
ไม่รู้พูดอะไร ไม่รู้จะหลบยังไง
โอ้ยจอบ
ไม่รู้จะหลบยังไง
ว้าวว้าวว้าว แพ้ออโต้ อาจารย์ส่งซิกปีเตอร์กำลังอาบน้ำผมรีบใส่ผ้าขนหนูออกจากห้องน้ำเลย
ไม่รู้จะหลบยังไง
ว้าวว้าวว้าวโหสุดยอดครับผมก็เพิ่งเคยเห็นองค์เดียวคุ้มเลยโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยครับ เทพเจ้าบางคลานสุดยอด
ไม่พูดอะไรเยอะแล้วเนี่ย
สุดๆเลย
สมเด็จพระน้อย
พี่ปราการบอกอีกดีใจด้วยครับ
นี่ก็สมเด็จโต
คืนนี้ผมยอมทะเลาะกับเมียอ่ะเพียนจังวะ
เนี่ยพระสมเด็จโตนะ
ใช่ ล้อพิมพ์
บางคนบอกพี่ สมเด็จโตท่านทำพระ นี่เนื้อพระสมเด็จโตเลย
อุ้ย
เนี่ย
อะไรงั้น
ทำไมเขาถึงทำสมเด็จม้วนนะให้แขวนได้อะ เนี่ยสมเด็จโตท่านเนี่ยทำเจาะให้แขวนได้
ใช่ ไม่มีครับพี่ให้คอชุมคอช้าง
พี่นิจังโอเคโอเคผมหน่อยเพราะเต๋นี่มีล็อกเก็ตและมีพระผง
โอ้คลาสสิก
สมเด็จพระน้อย
เลย
พูดอะไรได้อะแบงค์
บุญ
พี่รู้ไหมว่าเนี่ยหายากมาก เพราะว่าพระท่านน่ะ แกะหินทีละอัน นะครับแกะหินทีละอัน แล้วลงจานทีละองค์ ใครตอบได้มั้งว่าที่ไหน
พ่อสนิทอ่ะ
พ่อสนิทเนี่ยจะต้องคูณ3มาถึงจะเก่าเท่านี้
ไม่ใช่ ขอ KO คือน็อกเอาท์ครับ หลวงพ่ออะไรล่ะเนี่ย ทำยุคต้นต้น ทะลุเพดานเลยชุดนี้
เนี่ยผมจะบอกให้พ่อจ้อยบางช้างเหนือ
พอจ้อยบางช้างเหนือโอ้สุดยอดครับ
มีคนตอบถูกด้วย นี่คือเป็นของที่ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่มีให้เห็นพ่อจ้อยอ่ะเหรียญที่เล่นกันอยู่เหรียญละ 4-5 หมื่นอ่ะ เป็นเหรียญไม่ทันตัวท่านนะ ท่านเป็นพระเกจิยุคเดียวกับพ่อท้าวพระเนียงแตก แล้วของที่ท่านทำมีอย่างเดียวคือหินแกะสลัก
อมตะ อมตะยอดนิยมสุดยอด
หาไม่ได้แล้วของพ่อจ้อยบางช้างเหนือเนี่ยผมพูดเลยนะคนที่จะมีของพ่อจ้อยเนี่ยนับคนได้ท่านทำของไม่เกินร้อยองค์หรอก ให้รวมกันหมดเลยนะให้เป็นเต่าให้เป็นนู่นนี่นั่นไม่เกิน100
แกะเหมือนไหมมีเลย ครับครับ
แล้วดูความเก่าของ
เขาเป็นมอนด้วยนี่
พระท่าน
โห เก่าจริง สร้างน้อยมากครับพี่เปรมนัสนี่ โอ้โห ยินดีด้วยครับ เอาอีกเอาอีกสักครู่ครับพี่
เผลอๆเนี่ยตะกรุดพระเงินบางคาน
โอ้โห
จริงเผลอๆเนี่ยตะกรุดพระเงินบางคาน พี่ได้จางกดโอเคให้ผมหน่อย ถ้ามีอะไรหายไปก็ เนี่ย บอกเลยว่าผมเนี่ยเอาไป อยากจะหยิบอันนี้ออกจังเนี่ย ไม่มีครับสบายใจได้1 2 3 4 5 6 7 7 องค์ อะไรที่บอกว่าปิดเถอะพี่ๆสบายใจฮะ
ปูหนูเท่าไรพี่วิยะ
เหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมรุ่นแรก ไม่ต้องสงสัยอานุภาพของวัตถุมงคลปู่หนูทุ่งแหลม สังขารท่านยังไม่เน่าไม่เปื่อยยังอยู่ให้กราบไหว้จนทุกวันนี้ ไม่ต้องสงสัยในอานุภาพของวัตถุมงคลทุกรุ่น ลงหนังสือพิมพ์ทั้งระเบิดทั้งปืนทั้งโดนยิงทั้งโดนแทงทั้งรถล้ม คุ้มครองชีวิตคนได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในอำเภอสวนผึ้งมีหลวงพ่อเดียวที่ดัง และยอดเยี่ยมตลอดกาลของราชบุรี คือหลวงปู่หนู นอกจากนั้น นะยังอยากจะบอกว่าในด้าน เขาเรียกอะไร อมตะยอดนิยม ของพระเครื่อง ต้องยกให้ท่านนะครับหนุมานหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม เหรียญรุ่นแรก
แต่ละค่ำคืนผมจะหาเงินยังไง
ตำรวจอะเขายิงเขาจับตาย ยิงยังไงก็ยิงไม่ออก นี่แล้วกลัวจะสู้ไง ยิงไม่ออกจริงนะ แล้วก็คือมันยิงตำรวจด้วยอ่ะ สุดท้ายต้องจับกดน้ำ สักยันต์ปูหนู แล้วก็แขวนเหรียญปูหนูรุ่นแรก
กำลังศึกษาอยู่เลยลงกล้องหน่อยครับได้ครับพี่ ปูหนูพระกันระเบิด
ดูให้เป็นงานแกะบล็อกสดไม่ได้ยากเย็นอะไร เจาะทีเดียวไม่เบิ้ล โค้ดตอก ให้ง่ายถ้าด้านหลังมีรอยตัดดุ้งๆหน่อย
ท่านคุณเบอร์หนึ่งส่วนพึ่งขอบคุณอาจารย์โอ๊ตนะครับผมได้พระดีๆพระในฝันเลยขอบคุณนะครับ
ก็เข้าใจง่าย ขอบคุณครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า
นี่ 2 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทเวลาเดินแล้ว2 นาที มาที่ 15,000 บาทนะครับเปิดแรก
เวลาเดินครับ
อยู่ที่ 20,000 บาทแล้ว มาที่ 30,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย มาที่ 33,000 บาทครับ
ปูหนูรุ่นแรก <laughs> และสภาพนี้สภาพดี ต้องบอกครับว่า นี่คืออมตะเหรียญยอดนิยมของประเทศไทยนะ ลงหนังสือพระเครื่องนะในอดีตแทบจะทุกเล่มลูกศิษย์ท่านนี่ไม่ใช่แค่ในราชบุรีทั่วประเทศ
ต้องมีครึ่งแสนมาที่ 35,000 บาทแล้วนะครับ
เนี่ย
มาที่ 40,000 บาทมาที่ 42,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ผมเอาว่าสภาพดีๆนี่ไม่มีใครขายมีแต่ขายรุ่นหลังๆ เพราะอะไรเพราะรุ่นแรกนี่คืออมตะสุดๆมีแต่คนหาครับ
กันได้แม้แต่ระเบิด
โหต้องบอกว่า ท่านอยู่ในป่าขนาดนั้นนะฮะราคาเท่าไหร่นะ15 วิสุดท้าย
42,500 ครับราคาสุดท้าย เสกวัตถุมงคลของหลวงปู่หนูบางครั้งท่านจะยกบาทซึ่งเต็มไปด้วยเหรียญแต่ละรุ่นที่ท่านสร้างหรือศิษย์สร้างถวายไปปลุกเสก
รุ่นแรกท่านเสกทีละองค์ด้วยจะบอกให้
โอ้โหเหรียญกระโดดเหมือนมีชีวิตเลยครับ
ก็บอกว่ารุ่นแรกเนี่ยท่านเสกทีละองค์ผมจะบอกให้
มาที่ 42,500 นะครับราคาสุดท้าย
ของท่านจึงดีไงเหรียญรุ่นแรกเนี่ยที่แพงเพราะเขารู้เขาเสกทีละองค์ท่านเสกทีละองค์
อยู่ที่ 42,500 นะครับมาที่
ปูหนูรุ่นแรก
43,000 บาท
หมดเวลาเวลาหมดครับ
อยู่ที่ 43,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
แล้วไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยนะนี่คือประเด็นอยู่ตรงเนี้ย ประเด็นคือผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย กับรุ่นแรกเท่าไหร่นะ 40,000 เท่าไหร่นะ
43,000 ปิดที่พี่เปรมานัทนะครับ 45,000 บาท
ดีเลยเหมือนกันด้วย
พี่เปรมานัทได้นะครับรายการนี้ 45,000 บาท
เหรียญนี้วางไม่ลง อ้าว